ลดน้ำหนักเด็ดขาดนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าคุณมี 3 สิ่งนี้ วันนี้มินจะมาบอก 3 สัญญาณค่ะที่ทำให้คุณรู้ว่าการลดแบบนี้ทำให้คุณลดไม่ยั่งยืนแน่นอนนะคะ ฉบับคนที่เคยลดมาแล้วมากกว่าหลายร้อยครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่มินรู้สึกว่าเฮ้ยฉันหุ่นดียั่งยืนแล้วจริงๆ และอยากมาบอก mindset กับทุกๆคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของพวกเรา2คนนะคะ หรือกดติดตามช่อง TikTok ที่มินลงไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณอย่าลดเด็ดขาดค่ะว่าคุณลดเพราะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยพอ รู้สึกว่า มีปมอดีตในใจหรือความรู้สึกแบบกดดันที่ว่าฉันจะต้องสวยกว่าคนนั้น ฉันโดนแฟนทิ้ง ฉันยังไม่สวยเลย ฉันยังไม่ดีพอ อย่าลดด้วยความรู้สึกนั้นเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ามันจะลดได้แค่ชั่วคราว และเราจะใจร้อนกับการลดมากๆนะคะ เราจะรู้สึกว่า มันไม่ยั่งยืนสุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้สึกรักตัวเองจริงๆ ตอนจำได้เลยค่ะ ล่าสุดตอนต้นปีเมื่อเดือนมกรามินลด เพราะมินรู้สึกว่า เฮ้ย เอาสักตั้งว่ะ แบบเราสุขภาพไม่ดีแล้ว เราอยากจะเป็นคนที่สุขภาพดี เราอยากจะเป็นคนที่แข็งแรงมากขึ้น ดีมากขึ้น คือลดเพราะว่าเรารักมันจริงๆอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะนำพาตัวเองไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ลดที่2ค่ะ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ ถ้าคุณลดแล้วคุณรู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์ของคุณมันจะต้องแบบเปลี่ยนไปสุดๆนะคะ หมายความว่ายังไง หมายถึงว่าถ้าเกิดปกติคุณเป็นคนที่ทานมื้อเย็นเป็นปกติ ไลฟ์สไตล์ของคุณคือต้องไป hang out กับเพื่อน ต้องไปคาเฟ่นะคะ การลดแบบที่มันแบบฉีกไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยนั้นนะคะ มันดีค่ะทุกคน ยังไงมันก็ลด มันก็เห็นผลแน่นอน สมมติว่าบางคนชอบ ทานหมูกรอบมากๆนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆเลิกทานไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับคนที่แบบติดเสพติดอะไรสักอย่างแล้วเราเลิกไปเลยมันจะทำให้ร่างกายตกใจแล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุขค่ะ การลดที่ดีนั้นเราจะต้องยังใช้ไลฟ์สไตล์กับแฟนเรากับครอบครัวเราได้อยู่นะคะ แล้วมันจะทำยังไงนะคะ มินจะบอกเลยนะ ถ้าเราเข้าใจโภชนาการเข้าใจลำดับการกิน ปรับตัวเองให้ได้ออกกำลังกายมากขึ้นหรือว่าทำอะไรก็ตามที่มันมีความรู้เกี่ยวกับอาหารมากขึ้นนะคะ รับรองเลยไลฟ์สไตล์ของเรามันก็จะยังเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา แต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นและปรับเปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ ข้อที่3ค่ะ อย่าลดเพราะรู้สึกว่าเครียดหรือรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับตัวเองนะคะ หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น มินสังเกตเวลาที่เราลดแล้วเราแบบ กดดันตัวเองมากเกินไป ไม่มีความสุขมากเกินไปค่ะ มินไม่เคยเห็นใครทำได้ระยะยาวๆเลย สุดท้ายก็กลับมาโยโย่ สุดท้ายก็ทำได้แค่ประเดี๋ยวประดาวนะคะ ทำไมมินถึงไม่อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบ เพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน โครงสร้างแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขาเกิดมามีกรรมพันธุ์ที่แขนขาเล็กอยู่แล้วนะคะ ลดนิดๆหน่อยๆ กินนิดๆหน่อยๆ ก็โอเคนะคะ บางคนเนี่ยคือแบบกรรมพันธุ์ตัวใหญ่ บางคนกรรมพันธุ์กระดูกเล็กกระดูกใหญ่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เลิกเปรียบเทียบและเลิกกดดันตัวเอง และมีความสุขในแนวทางที่เราสามารถทำไหวค่ะ แล้วเดี๋ยวความรู้ต่างๆ มันจะพาให้เราไปในจุดที่เรามีเป้าหมายตรงนั้นได้เนาะ3ข้อนี้มินหวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้แล้วก็ไปปรับดูนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะฟังข้อมูลนะคะมินเปิด Open House นะ โปรแกรมของเรานะคะชื่อว่า Learn Light Lean โปรแกรมนะคะ 90 นะคะ เป็นโปรแกรมที่มินบอกเลยนะว่า คือมีสิ่งแวดล้อมดีๆ มีคุณหมอมาให้ความรู้ แล้วก็มีคนที่มีประสบการณ์ในการลดได้ มาแชร์เป็นกำลังใจมาเป็นความรู้ให้กับทุกคน ใครที่กำลังมุ่งมั่นอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย แล้วก็อยากที่จะมีรูปร่างที่ดีในไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องอดอาหารกินให้อิ่มทุกมื้อ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันได้นะคะ ก็ลงทะเบียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เวลา 2 ทุ่มผ่านซูมนะคะ มินรับแค่ 5 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ที่จะมา sit in ฟังความรู้กับคุณหมอ แล้วก็ฟังความรู้กับคนที่เป็นสิ่งแวดล้อมในการรักตัวเองดูแลรูปร่างไปด้วยกันนะคะ ยังไงคลิกลิงก์ลงทะเบียนมาได้เลย ถ้าเกิดข้อมูลของมินเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดข้อหัวใจพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้วยนะคะ ใครลดแล้วเป็นยังไงเป็นแบบไหนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะ